ก็จริงๆแล้วพวกเราจะคุยกันทั้งสองคนอยู่แล้วเราตัดสินใจทั้งสองคนเอง ครับเป็นเรานุ๊กก็ตัดสินใจปายก็ตัดสินใจแล้วก็คุยกันก็เลยได้ออกมาแถลงข่าว
ใช่ ก็ถือว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของทั้งนุกและปายทั้งสองคนเราได้ปรึกษากันแล้ว
ครับ
แต่ในส่วนของปาย นะครับ ในส่วนของปายการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ปายอาจจะเคย ทดลองแล้วก็อาจจะเคยเปิดใจในการ
อืม
คุยกับนุ๊ก
ในการคุยกับนุกธนดลไปแล้ว
อืม
แต่ที่สุดแล้วปายก็คิดว่าความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนมันดีที่สุดครับ
ครับจริงๆแล้วเราเคยคุยกันหลายรอบแล้วเราเคยที่จะคุยกัน
ทีมงานบอกว่าให้พูดดังขึ้นอีกนิดนึง
ดังให้นิดนึง เราเคยที่จะคุยกันหลายรอบแล้วครับเรื่องที่ เราจะ รักกันได้ไหมเราจะเป็นแฟนกันได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมเราคุยกันหลายรอบแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ทั้งสองฝ่ายเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไลฟ์สไตล์ของปายก็จะเป็นไปอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของนุ๊กก็เป็นไปอีกในทางหนึ่ง นะครับวันนี้เราก็เลย จะออกมาพูดนะเนาะว่า เราน่าจะเป็นเพื่อนกัน
อยากลดสถานะคู่จิ้นลงครับ
ใช่
คือทั้งคู่ก็ยังมีความพยายามในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับ
คือเขา
เคยคุยกันใช่ไหม
หลายรอบมาก
เคยพยายามแล้วแบบว่าทำทุกอย่างแล้วให้มันคลิกแต่ว่ามันคือ
ใช่
ระยะเวลาช่วงหนึ่งนี่แหละ
ใช่ครับ
ตอนที่ทุกคนอ่ะทั้งสองคนอ่ะกรีนแต่ว่าคือพอเขาคุยกันแล้ว เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเพื่อนมันเป็นความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยาวนานกว่าอืม
ให้น้องพูดเองดีกว่า มา
คือก็คุยกันหลายรอบแล้ว
อืม
เรื่องที่ว่า จะเป็นแฟนกันนี่แหละ
อืม
อืม
หลายรอบมากที่พวกเราคุยกัน
อืม
อืม
แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเรามันแตกต่างกันเนาะ
ใช่ครับผม
ปายก็เป็นไลฟ์สไตล์อีกอย่างหนึ่งนุ๊กก็อีกอย่างหนึ่งครับประมาณนี้
อืม
พูดถึงสิ่งที่จะกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราสองคนเตรียมตัวรับมือกันยังไงบ้างครับ
ไปพูดดังๆหน่อยนะ
ก็ ต่อจากนี้ใช่ไหมครับต่อจากนี้เรื่องงานก็
ใช่ครับ
พวกเราก็จะยังเหมือนเดิมนี่แหละครับก็จะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นสถานะไหน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นเฟื่อนหรือเป็นคู่บุญทุกๆอย่าง ก็งานที่ตอนนี้ยังมีคิวที่ค้างๆอยู่พวกเราก็จะไปหาพี่ๆ FC ทุกๆที่ทุกๆจังหวัดเหมือนเดิมเลย
สำหรับปายนะครับ ตั้งแต่1 ปี 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ปายก็ให้นิยามนุกธนดลก็คือ เพื่อนคือ เพื่อนที่แสนดีของปายตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงปัจจุบันนี้นุกก็ยังเป็นเพื่อนที่
ครับ
รู้ใจปายเสมอมองตาก็รู้ใจตบบ่ากันก็รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุขไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายมากแค่ไหนยังมีนุกธนดลที่ยืนเคียงข้างปายเสมอ
ครับ ครับ ครับแล้วต่อจากนี้นิยามที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้คำว่าเพื่อนแบบเต็มตัว คือเพื่อนแบบเต็มตัวยังไงก็คือพี่ๆ FC น่าจะ จำได้แหละว่า story พวกเราเดินกันมายังไงตั้งแต่แรกพวกเราเป็นยังไงอย่างเช่นคลิปที่นุกเคยทำก็คือ มึงจะผัวยำไดวะ มึงจะผัวยำไดวะอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็น story ของพวกเรา เป็นคำว่าเพื่อนเหมือนเดิมเรื่องประเด็นดราม่าไอ้เรื่องกล้องวงจรปิดนะครับก็นุกจะขอ พูดแบบเป็นลูกผู้ชายเลยนะครับ ก็มี ตามที่ทุกคนเห็นเลยมีผู้หญิงมาบ้านนุกจริงแต่นุกจะขอไม่เอ่ยชื่อ คนคนนั้นนะครับ ก็ นุกต้อง ขอโทษพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ทำให้ ผิดหวัง ที่ทำให้ เสียใจที่ ทุกๆอย่างเลยนะครับนุกก็เป็น เด็ก วัยรุ่นคนหนึ่ง ที่อยู่ในช่วงคึกคะนองอยู่ในช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่นที่ลองผิดลองถูก นะครับ ก็ ยอมรับนั่นแหละครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง นะครับก็ต่อจากนี้ก็ อยากจะให้ทุกคน รักในตัวตนที่เป็นนุก ดีกว่านะครับผม ยอมรับครับขอโทษพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับผม ต่อจากนี้ผมก็จะเป็น
จะเป็นตัวตนมาตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับต่อจากนี้ก็จะเป็นตัวตนมากขึ้น
ก็มีอะไรก็ไม่ได้ปิดบังละ
ก็ไม่ได้ปิดบังละ
มันก็ไม่ได้ปิดบังมาตลอดแหละแต่ว่า
ใช่ครับ
ให้น้องคุยดีกว่า
เออ
บอกแล้วว่าจะเข้ามาไม่ต้องคุย
มันจะร้องไห้อ่ะ
ไม่ต้องพูดมาแล้วก็มาร้องไห้เนี่ย บอกว่าอย่าเข้ามา พาเพื่อนร้องไห้ไปด้วยอ้าวนุกต่อ
ครับ ก็นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นนุกก็ขอยอมรับ ก็มีผู้หญิงในภาพจริงๆแต่นุกไม่ขอเอ่ยชื่ออนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
เออเป็นยังไงอืม
ครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
แล้วตัวตนไลฟ์สไตล์นุกต่อไปอนาคตวางตัวเองไว้ยังไง
อ่า
ไลฟ์สไตล์นุกก็อยากจะเป็นตัวของนุกมากขึ้นให้เป็นนุกธนดล